สวัสดีครับผมม่อนกิติศักดิ์เหลาเพชรครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมารู้จักกับการใช้ชีวิตประจำวันของผมนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือรถจักรยานยนต์นั่นเองครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมารู้จักรถจักรยานยนต์ของผมกันก่อนครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับนี่คือโฉมหน้าของเจ้า ยามาฮ่าฟิน 115i นะครับผมที่มาในรูปแบบสีใหม่ในปี 2021 นี้นะครับผมนี่เลยมาพร้อมระบบดิสเบรกหน้านะครับผมและล้อแม็กนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมาในรูปแบบระบบหัวฉีดนะครับผมในการทำงานของเชื้อเพลิงนะครับผมโดยมีปั๊มติ๊กอยู่ตรงนี้นะครับผมและที่สำคัญนะครับยังรับประกันเครื่องยนต์อีก 5 ปีนะครับผมไม่จำกัดระยะทางนะครับผมโอเคก่อนไปทำงานนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบรถกันก่อนครับว่า พร้อมที่จะไปทำงานหรือยังนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราพาไปตรวจสอบรถกันครับผม
I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the
โอเคครับผมสำหรับเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับก็มีระบบไฟนะครับผมระบบเบรกนะครับผม นะครับว่าออกครบทุกดวงไหมนะครับระบบเบรกใช้งานได้ปกติหรือเปล่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็เราก็ได้ทดลองขับด้วยครับว่า โอเคพร้อมใช้งานหรือยังนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับไปทำงานกันครับผม ตามมาเลยครับ
วันนี้เราจะมายกตัวอย่างการทำงานของผมนะครับ ก็คือมาซื้อหมูให้ลูกค้านะครับผมที่ร้าน นี่ครับมาเป็นก้อนเลย ก็ พอซื้อเสร็จนะครับเราก็นำไปวางไว้ในกระเป๋านะครับ แล้วก็ล็อกกระเป๋าให้ อย่างดีครับผมเมื่อไม่ให้กระเป๋าเปิดนะครับ ระหว่างขับขี่ไปส่งนะครับ ในระหว่างทางไปส่งนั้นก็ค่อนข้างจะสบายใจได้ครับ เพราะว่า รถในบางช่วงก็จะโล่งไม่มีรถนะครับ แต่ก็จะมีปัญหาในบางช่วงนะครับ เช่นตรงสี่แยกครับ รถก็จะติดนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับผม เพราะ ยามาฮ่าฟินของเราได้ ออกแบบมาให้ปราดเปรียวในตัวเมืองครับ และในการใช้งานในตัวเมืองเนาะนะครับผมเลยไม่ค่อยมีปัญหา ใน เรื่องรถติดสักเท่าไหร่นะครับผม และเราก็ พยายามผ่านมันไปให้ได้ครับนี่ตอนนี้ถึงร้าน ของลูกค้าแล้วนะครับที่สั่งหมูนะครับผม เขาใช้หมูวันหนึ่งก็ค่อนข้างหลายโลนะครับแต่เราก็รู้ครับว่าควรวางไว้ตรงไหนนะครับเพราะเราดิวกันไว้แล้วนะครับผม ต่อไปนี้นะครับก็เป็น ในช่วงวันหยุดนะครับถ้าเราไม่ได้ ทำงานนะครับเราก็ไปเที่ยวนะครับผมเติมน้ำมันจากอุบลนะครับก็ผ่านอำนาจเจริญ เราก็ขี่ไปเรื่อยๆครับสบายๆไม่ต้องรีบครับประมาณ 70-80 ครับผมสบายๆ
เบาะที่เรานั่งอยู่นะครับนุ่มสบายครับผมไม่ปวดตูดเลยแล้วก็ช่วงล่างของตัวรถนั้นได้ทำการออกแบบมา ให้เหมาะสมในการใช้งาน ในชีวิตประจำวันของเรามาก
แล้วก็น้ำมันถังเดียวครับจากอุบลถึงมุกดาหารครับผมขี่มายาวๆนะครับเราก็ยืดเส้นยืดสายสักหน่อยครับผมรถก็ไม่มีปัญหาใดๆครับในระหว่างเดินทางครับเพราะว่าเราขี่ยาวๆจากอุบลเลยนะครับ ประหยัดสุดๆไปเลยครับผม100 บาทเต็มถังครับ และเราก็ออกเดินทางจนถึงพระธาตุพนมครับจังหวัดนครพนมครับผมใช้เวลาโดยรวมประมาณ3ชั่วโมงครับผมจากอุบลราชธานีนะครับมานครพนมนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการใช้งานยามาฮ่าฟินที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับผม บอกได้คำเดียวครับว่าประหยัดและคุ้มสุดๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่การทำงานนะครับก็ยังประหยัดค่าน้ำมันและยังมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นอีกมากมายเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ